คือการจุดคัดกรองอยู่นี่
ครับ
ระหว่างอะไรกับอะไรครับเวลานี้
ระหว่างระหว่างเขตติดต่ออำเภอเมืองกับพื้นที่อำเภอกกพระ
กกพระกับจังหวัดอะไรครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ
อุทัยธานีครับ
ครับผม
การตรวจคัดกรองเนี่ยประชาชนเขามีความเห็นอย่างไรบ้าง
อ๋อให้ความร่วมมือดีครับให้ความร่วมมือดีแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากประชาชนที่สัญจรผ่านที่จะเข้าเขตอำเภอเมืองอุทัยธานีครับ
ส่วนมากเขาจะขออะไรประชาชน
อ๋อส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่ามีแมสแจกไหมครับตอนนี้ทางจุดคัดกรองก็ได้การสนับสนุนของท่านสสเจเจไตรเศรษฐ์ครับ
อืม
ได้ค่าแมสเนี่ยครับ
ตอนนี้จุด จุดคัดกรองมากี่วันแล้วครับ
คัดกรองวันนี้เป็นวันที่สามครับ
วันที่สาม
ครับผม
สามวันที่ผ่านมาพบต้องสงสัยอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีพบเลยครับ
อ่าถ้าหากมีการพบต้องสงสัยว่าเชื้อโควิดมีเนี่ย
อ๋อ
ทำอย่างไรครับ
ไอ้เบื้องต้นเนี่ยฮะเราไม่ได้ตรวจคัดกรองอ่าโควิด สิบเก้า นะฮะเบื้องต้นถ้าเรามีเครื่องยิงเลเซอร์ตรวจวัดค่าอุณหภูมิร่างกายของผู้ที่จะเข้ามาเนี่ยเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า เราก็จะแจ้งเจ้าตัวว่าเออท่านมีไข้นะให้ไปตรวจร่างกายเราไม่ได้ว่าเอ้ยชัดเจนเลยว่าโควิด สิบเก้า อะไรเงี้ยก็
อืม
เบื้องต้นให้เจ้าตัวเขาไปตรวจรายละเอียดครับผม
ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า
ครับผมเกินถ้าเกินกว่ามาตรฐานของร่างกายครับผม
เราจะ เกิดปัญหาการก็จะแจ้ง
ครับผมครับผม
แจ้งกับผู้บัญชา
ครับผม
เช่น
อ่าเรามีเจ้าหน้าที่ของรพสตสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขตามลำดับชั้นขึ้นไปครับแล้วก็เราก็จะคุยว่าเอ่อ ท่านอ่ะมีไข้เกินกว่ามาตรฐาน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยยินดีที่ไปตรวจ ก็แนะนำเหมือนให้เขารู้ตัวว่าเรามีไข้นะนะครับปกติแล้วไม่เจอถ้าเจอเนี่ยเราก็จะแนะนำเขาให้เขารู้ตัวว่าเขามีไข้ครับ